สวัสดีครับคุณสิริโชคครับ สวัสดีครับ เห็นผลโพลหรือยังที่นิด้าเขาทำ
อ๋อเห็นแล้วครับก็ไม่เป็นเรื่องที่แปลกใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราสัมผัสตลอดตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่
อืม ครับ
ที่อำเภอนา ผานะครับ
ครับ
เวลาเรา เนี่ยเราก็สัมผัสได้ถึงเสียงเอ่อ เรียกร้องของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบรรดาสมาชิกเก่าๆของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีความรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่
ครับ อืม
ผู้บริหารพรรคคนชุดปัจจุบันได้ตัดสินใจไปครับ
ครับ ครับชาวบ้านเขาว่ายังไงเขาสะท้อนอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่าต่อไปนี้เขาไม่เลือกแล้ว เขาไม่เคยเลือกพรรคอื่น ตั้งแต่เกิดเลือกแต่พรรคประชาธิปัตย์ แต่พอมาพรรคมาเปลี่ยนอุดมการณ์แบบนี้เนี่ยต่อไปนี้เขาไม่เลือกแล้วคืออันนี้คือเสียงสะท้อนจาก บางทีก็เป็นคนอายุหกสิบอัพครับ
อืม อ่าอ่าครับ
ห้าสิบอัพก็มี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 ทุกสัดส่วนนะครับตอนนี้
ครับ ครับซึ่งมันเป็นการบอกนัยยะอะไรในทางการเมืองหรือเปล่าคุณสิริโชค
คือผมมองว่าถ้าถ้าเรามองในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ย
ฮะฮะ
นะครับ เราต้องเอาวิทยาศาสตร์กับเอาความรู้สึกมามารวมกัน
อ่า
ในแง่ เนี่ยที่เราเห็นชัดก็คือว่าตอนที่พรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจที่จะร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะ ก็ ผู้บริหารพรรคก็มั่นใจว่าถ้าร่วมแล้วมีผลงาน แล้วคิดว่าจะได้ เรียกร้องเสียงศรัทธากลับคืนมานะครับแต่สุดท้าย
ครับ
ผมว่ามันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยจากเดิมห้าสิบสองนะครับก็ลงเหลือยี่สิบห้า
อืม อ่า
นะครับ แต่ตอนนี้พอไปร่วมรัฐบาลกับพรรคที่เป็นขั้วตรงข้ามเลยอ่ะผมว่า
อ่าเอาเพื่อไทยแหละตรงๆอืม
ครับมันหนักยิ่งกว่าคราวที่ไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
เพราะฉะนั้นแง่วิทยาศาสตร์ถ้าเราเอาเอา ประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเนี่ย
ครับ
นะครับการพลเอกประยุทธ์เนี่ยลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อ่า
การไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยนี่น่าจะลดผมว่าเกินครึ่งอะครับ
อืมอืมแต่ว่าตอนตอนนั้นตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยบริบททางการเมืองมันไม่เหมือนณวันนี้นะ
ใช่แต่คราวนี้ยิ่งหนักกว่าอีกครับ
นั่นสิฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีการเลือกตั้งวันพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์จะเหลือเท่าไหร่คุณสิริโชค
ผมผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็
<laughs>
เอา
ต้องมีตรรกะต้องมีตรรกะ
เอา
<chuckles>
จากของเดิมเนี่ยที่เราลดจากห้าสิบสองเหลือยี่สิบห้าก็ตีว่าประมาณห้าสิบเศษๆ
อ่า ครับ
นะครับนั่นคือสถานการณ์ที่ที่บางคนก็ยังพอเข้าใจได้นะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็แฟนคลับปฏิบัติก็ยังพอเข้าใจได้เนื่องจากว่ามันก็เดียวกัน
ครับ อ่ามีขึ้นมีลง
เพียงแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นเรื่องของเผด็จการเรื่องของการยึดอำนาจ
ครับ ครับ
ตัวแทนของการการการยึดอำนาจนะครับ ก็พอมาวันนี้เนี่ยมันเป็นคนละขั้วแล้วก็ไม่มีอะไรเลยที่จะต้องไปร่วมเนื่องจากว่าเสียงเขาก็มีพออยู่แล้วนะครับปัจจุบัน
อืม อ่า
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นยกเว้นว่าทำลายตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า รอบหน้าเนี่ยผมให้ประมาณสัก หกคน
หกคน
อืม
มากไปหรือเปล่า
หกคนหมายถึงว่าอันนี้รวมบัญชีรายชื่อแล้วนะครับซึ่งอาจ
เอาเลย <chuckles> ครับ โอ้ หก คนนี่ คือถ้าเกิดเป็นสมัย สมัยก่อนที่เป็นประชาธิปัตย์แบบประชาธิปัตย์จริง ๆ เนี่ย มันก็ยังพอเข้าใจได้นะ เพราะเราเคยต่ำสิบ
ครับ
มาแล้ว ถูกไหมครับ แต่ ณ วันนี้ถ้าสมมุติเหลือ หก คนเนี่ย มันจะไปตอบคำถามชาวบ้านเขาได้ยังไงในการเลือกตั้งว่า ตกลงคุณอุดมการณ์ของคุณกับเพื่อไทยเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง แล้วมันจะเหลือ หก คนเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ประชาธิปัตย์แย่ลงกว่าเดิมหรือเปล่าครับ
ก็จากยี่สิบห้าเหลือหกก็มันต้องแย่อยู่แล้วครับ
ต้องแย่อยู่แล้ว อืม
แล้วก็แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าวันนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เป็นคู่แข่งหลัก
อา ใช่
การทำของการทำพรรคของผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบันเนี่ยต้องการเป็นเพียงพรรคบ้านใหญ่
ครับ อา
ง่ายคือต้องการ
อ๋อ
แค่ได้เป็นรัฐมนตรีหนึ่งที่นั่งหรือสองที่นั่งก็พอ
ครับ
ครับทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าพอเขาได้สักห้าหกที่นั่งนะครับหรือต่ำกว่าสิบเนี่ย
อืม
เขาอ่านต่อไปหรือไม่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจ อืม ครับ
ว่าตอนนี้มันไม่มีคำว่าสัจจวาจาแล้วครับ
เหรอครับ เออ
ก็ไม่ได้ทำตามเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้นก็อยู่ที่ว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เหลืออยู่จะเอายังไงกับพรรคครับ
อืม ครับ คนที่ยังอยู่เนี่ยเขาอยู่เพราะอะไรครับ?
อืมผมว่าหลายๆคนก็หวังว่าจะมีชุดผู้บริหารพรรคใหม่เข้าไปจัดการแล้วก็ฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์เราไม่อยากทิ้งให้คนเดียว
ครับ ครับ แต่คนที่ออกมาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ถูกไหมครับ?
คือผมคิดว่ามันมันทำได้ทั้งสองอย่างครับคือคนที่อยู่ก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับเพื่อที่จะ
อยู่ต่อไปอืม
เพื่อที่จะยังไงก็ต้องยึดยึดยึดพรรคเอาไว้ขณะที่ผู้ที่ออกมานี่ก็
ครับ
ก็ดีสิ่งหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าแนวทางของผู้บริหารพรรคมันไม่เป็นไปตามอุดมการณ์เดิม
ครับ
ครับแต่ทั้งนี้ผู้คนที่คนที่ออกไปนี่ก็อาจจะกลับมาพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้นะครับ
นี่ไง ผมจะถามคุณศิริโชค
อุดมการณ์
ถามคุณศิริโชคว่า ตอนเนี้ยอยู่ในพื้นที่ คุณลงพื้นที่ทำไม?
คือคือผมเนี่ยโดยโดยปกติแล้วเนี่ยคือผมเป็นสสที่นี่มาสิบกว่าปีนะครับสี่สมัย
ใช่ๆ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีความผูกพันกับพี่น้องประชาชน
ครับ
และยิ่งเนี่ยในสถานการณ์บางจังหวะเช่นตอนโควิดที่มีวิกฤตเนี่ยผมก็ต้องลงพื้นที่ตลอดนะครับ
อา
เช่นมันมีงานศพงานแต่งงานเอ่อคนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทสนมเราก็ต้องลงพื้นที่
ก็ต้องไป อืม ครับ อันนี้เป็น เป็นนักการเมืองที่จะต้องลงพื้นที่เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกตั้งครั้งใหม่คุณศิริโชคก็ยังไม่ปิดประตูตัวเองว่าอาจจะกลับประชาธิปัตย์อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ ก็ยังไม่ปิดประตูตัวเองครับว่าว่า
ครับ
ในอนาคตจะเดินหน้าอย่างไรนะครับอาจจะไม่ลง
อาครับ ก็ได้อืม
ก็ได้ อาจจะไปพรรคอื่นก็ได้อันเนี้ยเรายัง
ก็ได้อืม
เลยครับว่าจะเอาไง
กลับไปเพื่อไทยไหมครับ
อ๋อเพื่อไทยไม่ไปอยู่แล้วครับ
<laughs> ต้องถามเผื่อไว้ก่อนประชาชนจะได้เข้าใจว่าถ้ายืนยันว่าไม่ไปเพื่อไทยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีพรรคการเมืองตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ อาจจะเชิญชวนคุณสิริโชคไปร่วมด้วยเนี่ย ในไอเดียควรจะเป็นพรรคการเมืองที่มีลักษณะแบบไหนคุณสิริโชค
คือผมนั่นเป็น เป็น เป็นนักการเมืองที่นิยมชมชอบในเสรีนิยมประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ
เสรีนิยมประชาธิปไตยอืม
ก็คือ เราเราไม่ไม่ ไม่โอเคกับรัฐประหาร แล้ว
อ่าครับ
ต้นว่าจริงๆเนี่ยเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ยก็ควรจะปล่อยให้เขาทำงานอย่างเต็มที่
ครับ
ถ้าเขาจะทำประเทศเจ๊งขนาดไหนเราก็ต้องยอมรับ
ครับ
เพราะ ที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ควรจะมีเอ่อการแทรกแซงจาก
ครับ
จากอย่างอื่นเช่นรัฐบาลเข้ามาเพราะว่าเมื่อแทรกแซงแล้วคนก็ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วเขาบริหารประเทศเป็นอย่างไร
อ่า ครับ
นะครับ ให้เขาทำถึงที่สุดเพราะฉะนั้นผมก็จะหาพรรคที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียง
อืม อืม
ประชาธิปัตย์นะครับ เรียกว่าเป็นสีฟ้าแต่อาจจะสีฟ้าเข้มสีฟ้าอ่อนอะไรแบบนี้โอเค
อ๋อครับตอนนี้มีการวอร์มทีมนี่ฮะ
อะไรนะครับ
มีการวอร์มทีมกันหรือยัง
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่มีแต่
อะไรนะมีอะไรนะ
แม่สีอยู่ว่าสีไหนใกล้เคียงสีฟ้าที่สุด
อ๋อกำลังคุยกันอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ตั้ง
ไม่ไม่ยัง ไม่มีการคุยเลยครับเพราะว่าผมผมเข้าใจว่าคุณวิสิทธิ์เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ไปตั้งพรรคใหม่
อ่าใช่
นะครับ ถ้าเขาก็จะไงก็ถ้าเขาจะเล่นการเมืองต่อก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เท่านั้น
เท่านั้นครับอันนี้
ยืนยันได้เท่านั้นเป็นสีฟ้าโทนโทนนี้โทนเดียวเท่านั้นโทนอื่นไม่มี
เชื่อได้ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่ ขณะที่คนอื่น
ถ้าประชา ครับ
ขณะ อาจจะไปสีฟ้าเข้มๆสีฟ้าอ่อนๆในในในแม่สีที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็
อ่า
ผมว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังอยู่ดีครับ
<laughs> ผมสงสัยอย่างนี้คือเอาละเราชื่นชมประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เนี่ยนะฮะแต่ว่าอุดมการณ์ที่มีหัวหน้าพรรค ไม่ เคารพคำพูดของตัวเองเนี่ย มันจะอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ยังไงคุณสิริโชค
อธิบายไม่ได้ครับ
ไม่ต้องอธิบายเลยเหรอ
ไม่มันอธิบายยากครับมันเป็นการแก้ตัวครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปอธิบายก็ยอมรับความจริงครับว่า ทำอย่างไรได้ก็เขามาเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
อ่า
เขาทำงานอย่างเต็มที่นะครับผิดถูกอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ก็ประชาชนมันไม่ไม่ไม่สามารถไปอธิบายว่าเหตุผลที่ต้องกลับมาเป็นรัฐมนตรีเพราะอะไร
ครับ
เหตุผลไม่เลิกเล่นการเมืองเพราะอะไรเพราะเขาประกาศชัดว่าเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีคำอธิบายเลยครับเป็น
ไม่มีคำอธิบายอืม
เราต้องยอมรับตามความจริง
อืม อืม
นะครับ
ครับในนามประชาชนคนที่เป็นเจ้าของเสียงเสียงหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับกำลังถูกตัดประวัติศาสตร์ทิ้งไป เรากำลังจะเลือกนักการเมืองที่เรามั่นใจว่ามีคุณภาพแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ผมใช้คำนี้กันแล้วกัน
อืม
มันจะมีแนวทางอะไรไหมในการที่จะดำเนินการกับนักการเมืองที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคุณสิริโชค
คือผมว่ามันยากครับสังคมไทย
ยากนะฮะ
มันจะต้องจะต้องให้เวลาครับ
อืม
นะครับ ขณะนี้เขาก็มีแนวทางก็คือให้ตุลาการศาลต่างๆมามามาตัดสินให้นักการเมืองอยู่ในกรอบที่ควรจะนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเรายึดหลักสากลเนี่ยนักการเมืองควรจะตรวจสอบกันเองนะครับควรจะมีมียางอายนะครับ
ครับ อ่า
เวลาทำอะไรผิดก็ควร
<laughs>
แต่ว่าแต่ผ่านมามันไม่มีครับแล้วเราก็ไม่
มันไม่มีไงนี่ไงผมถึงสงสัย <chuckles>
ทีนี้พอศาลมาตัดสินปั๊บก็จะโวยวายว่าทำไมไม่ปล่อยให้ดูแลกันเอง ก็ที่มันมีศาลมาตัดสินเพราะคุณไม่ดูแลกันเองไงครับ
อ่า
ขณะนี้เนี่ยผมก็กังวลนะครับว่าพอบ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
คนเสื่อมศรัทธาในระบบการเมืองปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับที่ผมเคยพูดมาตลอดว่านักการเมืองก็จะเปิดประตูให้มีการทำรัฐประหารอีกนะครับเพราะ
อ่า ครับ
รัฐประหารจะไม่มีวันสิ้นสุดลงถ้าตราบใดนักการเมืองยังมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ
อืมแต่นักการเมืองก็มาจากประชาชนนะ
ใช่ครับแต่ว่าพอไปเปิดประตูให้รัฐประหารเข้ามามันก็เลยแย่ครับ
ครับ นั่นสิฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประชาชนเนี่ยจะใช้สติในการเลือกนักการเมืองเลือกพรรคการเมืองซะหน่อยเนี่ยคุณสิริโชคมองว่ามันพอจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างไหม
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับ
<laughs> มืดหมดเลยเหรอ <chuckles>
มืดมากมืดผมว่าตอนนี้เป็นยุคที่วิกฤตมากจริงๆครับมันมืดจริงๆก็เลยไม่รู้ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ
อืมอืมอืม ครับ
อะไรมันก็ต้องเกิดนะครับเพียงแต่ว่าทำอย่างไรเนี่ยอย่าให้อำนาจอื่นที่ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยเนี่ยเข้ามา
ครับ
จัดการบริหารประเทศ
ครับสมมติอำนาจอื่นในที่นี้ถ้าไม่ใช่การรัฐประหารแต่กลายเป็นอำนาจเงินล่ะคุณสิริโชค
ผมว่ามันยากครับไม่มีอำนาจไหนที่ที่เข้ามาได้ยกเว้นรัฐประหาร
อืม
นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือประชาชนก็คงจะต้องเลือกแต่ว่ามันก็ยากอีกครับเพราะว่าเศรษฐกิจขณะนี้มันแย่ครับแล้วก็คนก็ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นคนเน้นเรื่องปากท้องมากกว่าอุดมการณ์
ครับ ครับ ครับ
นะครับสมัยก่อนภาคใต้เราเนี่ยจะเป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะครับผู้คนได้เยอะนะครับแต่พอตอนหลังเศรษฐกิจมันแย่ราคายางตกเนี่ยผมคิดว่าเราก็เข้าใจพี่น้องประชาชนนะครับว่า
ใช่ อืม
เขาต้องเห็นแก่เอ่อทำอย่างไรให้ครอบครัวเขาอยู่สบายเขาอิ่มท้องก่อน
ครับ
อุดมการณ์มันก็เลยเป็นเรื่องที่ที่คิดทีหลังซึ่งก็เป็นหลักจิตวิทยาปกตินะครับของคนเราคนเราเวลาหิวก็ต้องกินให้มันอิ่มก่อนเสร็จแล้วค่อยเสื้อผ้าที่สวยงามเสร็จแล้วค่อยไปซื้อบ้านนะครับแต่ตราบใดที่ท้องยังอิ่มยังหิวอยู่เนี่ยมันยากที่จะตัดสินใจอย่างที่คุณต้องการให้มันตัดสิน
ครับ ครับ อืม
ใจ
เพราะฉะนั้นคุณสิริโชคก็ยังยืนยันว่าควรจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติถูกไหมฮะ
ใช่ครับปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยถ้าคุณเลือกคนคนนี้เข้าไปแล้วมีปัญหาอะไรสารพัดอย่างคุณก็ต้องพร้อมที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วย
ก็ว่ากันอีกสี่ปี
ครับ
เพราะนี่คือ
ไป แต่สี่ปีเลือกใหม่เราก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่าคนคนนี้จะเป็นยังไง มันจะมีมีหลักมีวิธีคิดอะไรไหมในการที่จะเฝ้าสังเกตการนักการเมืองยุคปัจจุบันนี้นะฮะคุณสิริโชค
ผมคิดอย่างนี้ครับว่ามันเหมือนพฤติกรรมมนุษย์นะครับ
อ่าครับครับ
ว่าเตานี่มันจะร้อนจนกระทั่งเราแตะเตานี้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังห้ามว่าอย่าไปแตะเตานะเพราะมันร้อนเนี่ย
มันก็รู้
คนก็จะ
อืม
คนมันไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยให้มันสุดๆไปเลยแล้วคนจะได้รู้ว่าเรื่องนักการเมืองแบบนี้คุณก็จะได้แบบนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วเมื่อนั้นแหละผมจึงคิดว่าประชาธิปไตยของเรานี่ก็จะเติบโตแบบสวยงาม
อ่าเพราะคนต้องมีพื้นฐานความรู้ก่อน ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ว่านักการเมืองที่ดีควรจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่เราจะไม่รู้ถ้าเกิดเราจะไม่เห็นพฤติกรรมเขาก่อน
ใช่ ใช่มันต้องเอาความเจ็บปวดเนี่ยมาเป็นบทเรียนนะครับอย่างที่ผมบอกแตะเตามือไหม้ปั๊บเนี่ยโอ้วันหลังไม่แตะแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหมครับอันนี้
อ่าอ่า
มันต้องให้นักการเมืองทำจนสุดๆนะครับแล้วพี่เดือดร้อนจริงเขาจะได้รู้ว่าต่อไปนี้ถ้าเขาเลือกนักการเมืองแบบนี้เขาจะได้รับกลับมาแบบ
ครับ ครับ อ่าครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องเจอเหรอฮะ
เจอครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกประเทศเจอมาหมดครับ
<laughs>
พอจะเจอปั๊บเราจะมีทางลัดอยู่เสมอไง
อ่า
เช่นทหารก็มาทำรัฐประหารไม่ปล่อยมันสุด
ครับ
ถ้าปล่อยมันสุดๆไปแล้วผมคิดว่าการเมืองไทยจะดีขึ้นเพราะว่า
อืม
ธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้จากความเจ็บปวดมหาเศรษฐีทุกคนมันล้มเหลวมาก่อน
ครับ อืม
ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่ง
ครับ
นะครับเพราะการเมืองเนี่ยเราต้องปล่อยให้มันล้มเหลวสุดๆไปเลยครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ต้องอย่างนั้นครับ <laughs> ไม่ไม่งั้นมันทางไปครับเราก็วนอยู่ในลูปเดิมแบบนี้ครับ
เดี๋ยวก็ปฏิวัติยึดอำนาจแล้วนักการเมืองก็กลับมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกทุกอย่างไม่ได้เลยนะฮะ
คือพอพอปฏิวัติปั๊บเนี่ยนักการเมืองกลับมาดีในสายตาของพี่น้องประชาชน
อ่า
แต่ถ้าไม่มีปฏิวัติเนี่ย มันก็จะเลวไปเรื่อยๆครับเลวจน ได้ แล้วเมื่อประชาชนจะเห็นธาตุแท้ของนักการเมือง
คุณสิริโชคเลือกทางนี้
แต่ถ้าเกิด ผมเลือกทางนี้เพราะผมเห็นทางอื่นมันไม่มีทางแล้วครับ
อืม
เพราะปฏิวัติปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะเชียร์คนที่ปฏิวัติตอนต้นๆนะครับแต่หลังจากนั้นก็จะ
ครับ
นักการเมืองก็กลับมาสง่างามอีกซึ่งผมว่ามันไม่ใช่
ครับ ครับเอาละทีนี้ประชาธิปัตย์ยังพอจะเป็นความหวังให้ประชาชนได้เลือกได้บ้างไหม อีกสามปีข้างหน้าสามปีข้างหน้า
เออ ยากครับ
ยากอีก
ผมว่าภายใต้องคาพยพเดิมเนี่ยนะครับภายใต้ผู้บริหารเดิมเนี่ย ผมว่ามันยากครับเพราะว่าผู้บริหารชุดนี้เขาไม่มีความตั้งใจที่ทำให้พรรคการเมืองอย่างประชาธิปัตย์เป็นพรรคหลักของประเทศ
อืม
ครับเขาก็หวังเพียงแต่ว่าจะไปร่วมรัฐบาลซึ่งอันเนี้ยผมว่าพรรคที่คิดแบบนี้มันจะยิ่งเล็กลงยิ่งเล็กลงลงไปเรื่อยๆนะครับก็เลยมองว่าสำหรับผมไม่มีความหวังนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อ่าครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณศรีโชคครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ